สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูผึ้งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูผึ้งก็จะมาสอนคณิตศาสตร์ระดับชั้นป สอง ค่ะ สอนเด็กๆทำการบ้านในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ ในเรื่องการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าแรกกันเลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเชือกสีแดงยาวสองเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร เชือกสีฟ้ายาวสามเมตรสิบสองเซนติเมตร ถ้านำเชือกสีแดงมาวางต่อกับเชือกสีฟ้า จะได้เชือกที่มีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ ข้อนี้เด็กๆว่าเอาไปบวกหรือลบคะ บวกแน่นอนเลยเพราะว่าเขามีสัญลักษณ์มาให้เราตรงนี้แล้วนะคะ เป็นเครื่องหมายบวกเรียบร้อยค่ะ หน้านี้ง่ายๆเราแค่เติมตัวเลขเฉยๆนะคะ เขาเขียนสิ่งที่โจทย์บอกกับสิ่งที่โจทย์ถามไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราแค่เอาตัวเลขมาเติมเนาะ ในการแสดงวิธีทำนั้น สองบรรทัดแรกเด็กๆจะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์บอกก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เขาก็บอกว่าเชือกสีแดงยาวสองเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหม อ่า เขาบอกอย่างแรกมาแบบนี้นะ เราก็เอาตัวเลขมาใส่เลยค่ะ เพราะเขาเขียนข้อความให้แล้วว่าเชือกสีแดงยาว ยาวเท่าไหร่ก็คือยาวสองเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรนั่นเอง เราก็เอาตัวเลขมาใส่เลยนะคะ เวลาที่ลูกใส่ตัวเลขนะคะ ลูกต้องใส่เลขให้ตรงกับหน่วยของเขา สองเมตรก็คือใส่เลขสองให้ตรงกับหน่วยเมตร ยี่สิบห้าเซนติเมตร คือใส่ยี่สิบห้าให้ตรงกับหน่วยเซนติเมตรนั่นเอง ในกรณีที่โจทย์ปัญหามีสองหน่วยแบบนี้นะคะ มีทั้งเมตรและเซนติเมตร ให้ลูกเขียนหน่วยไว้ข้างบนแบบนี้เลยในบรรทัดแรกนะคะ อ่ะ จบไป สิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรกจบไปแล้ว สิ่งที่โจทย์บอกอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเชือกสีฟ้ายาวสามเมตรสิบสองเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้เขาเขียนให้เราแล้วว่าเชือกสีฟ้ายาว ยาวเท่าไหร่ก็คือสามเมตรสิบสองเซนติเมตรค่ะ เอาตัวเลขมาใส่เลย เรียบร้อยค่ะ เด็กๆใส่เลขนะคะ ก็ต้องใส่ให้ตรงกับข้างบนเหมือนกันนะ นี่นะคะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยเลขห้ากับเลขสองตรงกัน หลักสิบตรงกับหลักสิบแบบนี้นะคะ สองกับหนึ่งตรงกัน เสร็จแล้วเราก็มาบวกกันเลยค่ะ ห้าบวกสองเป็นเท่าไหร่ลูก ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ดนะคะ ใส่เลขเจ็ดลงไป สองบวกหนึ่งก็เป็นสามค่ะ ใส่สามลงไป ได้หน่วยเซนติเมตรมาละเป็นสามสิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ต่อไป สองเมตรบวกสามเมตรก็ได้ห้าเมตร ใส่ห้าเมตรลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบ ได้เชือกที่มีความยาวทั้งหมด ห้าเมตรสามสิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ เราก็จะมาตอบเป็นเลขไทยตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ ข้อแรกเสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูที่ข้อสองกันค่ะ ข้อสองนี้โจทย์บอกว่าริบบิ้นสีแดงยาว ยี่สิบสามเมตรเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร ริบบิ้นสีฟ้ายาว สามร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตร ริบบิ้นสีแดงยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้าเท่าไหร่ ข้อนี้เอามาลบกันนะคะ เพราะว่าเขาบอกความยาวของริบบิ้นสีแดง และริบบิ้นสีฟ้ามา แล้วถามว่าสีแดงยาวกว่าสีฟ้าเท่าไหร่ เราก็ต้องเอาความยาวของริบบิ้นสีแดงมาลบออกด้วยความยาวของริบบิ้นสีฟ้า ถึงจะรู้ว่ามันยาวกว่าไปเท่าไหร่เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ในขั้นตอนวิธีทำเนี้ย เขาก็เขียนเครื่องหมายลบไปให้เราอยู่ละ แสดงว่าข้อนี้ก็ต้องเป็นลบแน่นอนนะคะ บรรทัดแรกค่ะ เด็กๆมาดูนะตรงวิธีทำเนี่ย เขาจะเขียนเมตรกับเซนติเมตรไว้ให้เราเลย เพราะว่าจากโจทย์นะคะ จะมีหน่วยอยู่สองหน่วยคือหน่วยเมตรและเซนติเมตรค่ะ แต่ว่ามาดูที่ริบบิ้นสีฟ้านะ ริบบิ้นสีฟ้าเนี่ยยาว สามร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ ตรงเนี้ยมันสามารถทำเป็นเมตรและเซนติเมตรก่อนได้นะ เด็กๆมาช่วยครูคิดหน่อยแล้วว่า สามร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร เท่ากับกี่เมตร กี่เซนติเมตรคะ ตรง สามร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตรนี้นะคะ เราจะแยกออกมาก่อน เป็น สามร้อย กับ ห้าสิบเก้า เซนติเมตร ใช่ไหมคะ เพราะว่า สามร้อย บวกกับ ห้าสิบเก้า ก็คือ สามร้อยห้าสิบเก้า นั่นแหละถูกไหมลูก แต่ว่า สามร้อย เซนติเมตร ตรงนี้ค่ะ มันเท่ากับกี่เมตร สามร้อย เซนติเมตร ก็คือ สาม เมตรนั่นเอง เพราะ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตรนะลูกนะ สามร้อย เซนติเมตร ก็เท่ากับ สาม เมตรค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าริบบิ้นสีฟ้ายาว สาม เมตร ห้าสิบเก้า เซนติเมตร นั่นเองนะคะ ครูผึ้งก็มาเขียนไว้ตรงนี้นะคะ เป็น สาม เมตร ห้าสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ ทีนี้มาดูวิธีทำนะลูกนะ บรรทัดแรกเขียนเมตรกับเซนติเมตรไว้เรียบร้อย ส่วนข้อความแรกค่ะที่เราจะต้องเขียนไปก็คือสิ่งที่โจทย์บอกเป็นอย่างแรก โจทย์บอกว่าริบบิ้นสีแดง ยาว ยี่สิบสาม เมตร เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เอาเลข ยี่สิบสาม เขียนให้ตรงกับเมตรนะคะ เจ็ดสิบแปด เขียนให้ตรงกับเซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรทัดแรกต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกต่อมาก็คือริบบิ้นสีฟ้า ยาวเท่าไหร่เอ่ยแบ่งเป็นเมตรกับเซนติเมตรได้ สาม เมตร ห้าสิบเก้า เซนติเมตรนะคะ ก็มาเขียนได้แบบนี้นะคะ เวลาเขียนหลักหน่วยต้องตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบนะคะ ข้างหน้าก็เหมือนกัน หน่วยเมตรเนี่ย หลักหน่วยก็ตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ แต่ข้างล่างเขาไม่มีหลักสิบก็เว้นเอาไว้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็มาลบกันเลยค่ะ อ่า ทีนี้ แปดลบเก้าได้ไหมลูก แปดลบเก้าไม่ได้ต้องไปยืมนะคะ ยืมเจ็ดมาค่ะ เจ็ดตัวนี้ก็จะเหลือหกนะคะ ส่วนแปดก็จะกลายเป็นสิบแปด ทีนี้ สิบแปดลบเก้าได้เท่าไหร่ลูก สิบแปดลบเก้าก็ได้เก้านะคะ หกลบห้าก็ได้หนึ่งค่ะ ได้มาแล้วเป็น สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ เซนติเมตรเขาลบกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาดูเมตรบ้างค่ะ สามลบสามก็เป็นศูนย์ สองตัวนี้ไม่มีอะไรลบดึงลงมา ก็จะได้เป็น ยี่สิบ เมตร สิบเก้า เซนติเมตรค่ะ เด็กๆเอาเลขไทยมาเขียนตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ จะได้ว่าริบบิ้นสีแดงยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้า ยี่สิบ เมตร สิบเก้า เซนติเมตรค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งหน้านะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ เดี๋ยวจะค้างไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามก่อน ทีนี้เรามาดูที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสาม กันบ้างนะคะ ในหน้านี้เขาจะให้เราเขียนแสดงวิธีการหาคำตอบค่ะ ซึ่งการหาคำตอบก็ง่ายๆค่ะ เพราะว่าโจทย์ปัญหาของเขาเนี่ยยังไม่ได้มีเรื่องราวอะไร ไม่มีชื่อคน ไม่มีเรื่องราวการซื้อขายหรืออะไรเลยนะคะ บอกมาตรงๆเลยว่า สี่สิบแปด เมตร ยี่สิบสาม เซนติเมตร รวมกับ ยี่สิบเอ็ด เมตร เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่ แค่นี้เองค่ะ ไม่ได้มีการซื้อการขาย หรือว่าการตั้งเป็นโจทย์ปัญหาที่เป็นเรื่องราวนะคะ ตอนนี้มีแค่ตัวเลขแล้วก็หน่วยเมตรกับเซนติเมตรเอามาบวกกันเท่านั้นค่ะ อ่า มาดูข้อแรกเลยนะ จากโจทย์ที่ครูเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้นะคะ สี่สิบแปด เมตร ยี่สิบสาม เซนติเมตร รวมกับ ยี่สิบเอ็ด เมตร เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เราก็เอาตัวเลขมาเขียนได้เลยนะคะ บรรทัดแรกค่ะ เอา สี่สิบแปด เมตร ยี่สิบสาม เซนติเมตร มาเขียนก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ บรรทัดแรก ต่อไปเอามารวมกับ ยี่สิบเอ็ด เมตร เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ก็ต้องเขียนเครื่องหมายบวกไว้ตรงกลาง แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เขียน ยี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่หน่วยเมตร เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร อยู่ที่หน่วยเซนติเมตรนะ เรียบร้อยค่ะ เขียนหลักหน่วยให้ตรงกับหลักหน่วย หลักสิบให้ตรงกับหลักสิบนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยทั้งหน่วยเมตรและเซนติเมตรนะ ต่อไปเราก็จะมาบวกกันแล้วนะ เจ็ดบวกสามค่ะลูกได้เท่าไหร่คะ เจ็ดบวกสามก็เป็นสิบใช่ไหม ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ อ่า เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็มาบวกข้างหน้าบ้าง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสองก็เป็นสิบสองค่ะ ใส่สิบสองไปก่อน อ่า ได้หน่วยเซนติเมตรมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูหน่วยเมตรกันบ้างค่ะ แปดบวกหนึ่งลูกได้เท่าไหร่คะ ได้เก้านั่นเอง สี่บวกสองนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย สี่บวกสองก็เป็นหกค่ะ อ่า ได้แล้วค่ะ เวลาที่เราบวกกันนะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบเหมือนเดิมนะคะ ได้เป็น หกสิบเก้าเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร แต่เด็กๆมาดูที่หน่วยเซนติเมตรนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเนี่ย มันเกินหนึ่งเมตรไปแล้วใช่ไหม มันเกินหนึ่งเมตรไปแล้วเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรตรงนี้นะคะ มันก็จะเท่ากับหนึ่งเมตรกับอีกยี่สิบเซนติเมตรนั่นเอง เราจะเอาหน่วยเมตรเนี่ยไปรวมกันตรงนี้นะคะ ส่วนเซนติเมตรก็เอาไว้ที่หน่วยเซนติเมตรเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เราจะเอาหนึ่งเมตรตรงนี้ มารวมกับหกสิบเก้าค่ะ ส่วนยี่สิบเซนติเมตรตรงนี้นะคะ เราจะเอามาเขียนข้างล่างค่ะ ก็จะได้คำตอบเป็นเจ็ดสิบเมตรนะคะ เพราะว่าหกสิบเก้าบวกกับหนึ่งเมตรตรงนี้กลายเป็นเจ็ดสิบเมตรค่ะ ใส่เจ็ดสิบไปเลยนะคะ แล้วหน่วยเซนติเมตรของเราก็คือที่มันเหลือเศษตะกี้แหละ หนึ่งเมตรเมื่อกี้ไปแล้วเนาะ ยังเหลือยี่สิบเซนติเมตรตรงนี้เอามาใส่ให้ตรงหน่วยเซนติเมตรค่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะ เป็นเจ็ดสิบเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะ ข้างหน้านี้เด็กๆเขียนคำว่าหรือไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เด็กๆใส่คำว่าหรือไปด้วยค่ะ แล้วมาตอบเป็นเลขไทยตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ได้แล้วค่ะ ตอบเจ็ดสิบเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อสองกันเลยนะคะ ข้อสองนี้โจทย์บอกว่า ยี่สิบสามเมตรสิบเก้าเซนติเมตร มากกว่า สิบเอ็ดเมตรเก้าสิบแปดเซนติเมตร อยู่เท่าไหร่ ถามว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่ก็เอา ยี่สิบสามเมตรสิบเก้าเซนติเมตร มาลบออก สิบเอ็ดเมตรเก้าสิบแปดเซนติเมตรนะคะ อ่ะ มาแสดงวิธีทำกันเลย บรรทัดแรกเขียน ยี่สิบสามเมตรสิบเก้าเซนติเมตร ก่อนค่ะ ได้แล้วค่ะ ยี่สิบสามเมตรสิบเก้าเซนติเมตร ข้อนี้เราต้องเอามาลบนะคะ เพราะว่าหาความยาวที่มากกว่าค่ะ ลบกับ สิบเอ็ดเมตรเก้าสิบแปดเซนติเมตรนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เวลาใส่ใส่หลักสิบตรงหลักสิบหลักหน่วยตรงหลักหน่วยนะคะ ได้แล้วค่ะ ลบด้วย สิบเอ็ด เมตร เก้าสิบแปด เซนติเมตรค่ะ ทีนี้เราก็มาตั้งลบกันเลยนะ มาดูที่หน่วยเซนติเมตรก่อนเลย สิบเก้า เซนติเมตร เอาไปลบกับ เก้าสิบแปด เซนติเมตรได้ไหมคะ ยังไม่ได้นะ เพราะว่า สิบเก้า เซนมันน้อยกว่า เก้าสิบแปด เซนนะคะ มันไม่สามารถลบได้ มันต้องไปยืมเขามาก่อนค่ะลูก มันต้องไปยืมหน่วยเมตรมาก่อนนะคะ จาก ยี่สิบสาม เมตรก็จะเหลือ ยี่สิบสอง ค่ะ จาก สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ ยืมมา หนึ่ง เมตร หนึ่ง เมตรคือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ดังนั้นตรงนี้มี หนึ่งร้อย เซนติเมตร บวกกับ สิบเก้า ที่มีอยู่นะคะ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า เซนติเมตรนะคะ ข้างบนก็ใส่เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า ค่ะ ได้แล้วนะคะ ข้างบนเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า จากนั้นก็ถึงเอามาลบกันได้ค่ะ เก้าลบแปด ลูก ได้เท่าไหร่คะ เก้าลบแปด ก็ได้ หนึ่ง นะคะ หนึ่ง ตัวนี้ลบเก้าไม่ได้ค่ะ มันไปยืม หนึ่ง ตัวหน้ามา มันก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด อยู่ดีเนาะ อ่ะ สิบเอ็ด ลบเก้า ลูกได้เท่าไหร่คะ สิบเอ็ด ลบเก้า ได้ สอง ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงหน่วยเซนติเมตรเราได้ละว่า ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะ ทีนี้มาดูหน่วยเมตรกันบ้างนะคะ สองลบหนึ่ง ก็เป็น หนึ่ง ค่ะ สองลบหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็น หนึ่ง เหมือนกัน ก็ตอบได้ว่า สิบเอ็ด เมตร ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร นั่นเองนะคะ เขียนเป็นเลขไทยเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอบ สิบเอ็ด เมตร ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร นะคะ เดี๋ยวจะค้างข้อนี้ไว้แป๊บหนึ่งให้เด็กๆเขียนตามก่อนนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สามนะคะ ห้าสิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตร น้อยกว่า แปดสิบสี่ เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร อยู่เท่าไหร่ เขาถามว่าความยาวตรงเนี้ยนะคะ น้อยกว่าความยาวข้างหลังอยู่เท่าไหร่ ถามว่าน้อยกว่าเท่าไหร่ ดังนั้นแสดงว่าข้างหลังเนี่ยมากกว่าใช่ไหมคะ เอาข้างหลังตั้งแล้วก็มาลบด้วย ห้าสิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตรค่ะ ก็จะได้รู้ว่า ความยาวข้างหน้าเนี่ยน้อยกว่าเท่าไหร่ หรือถามอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความยาวข้างหลังเนี่ยมันมากกว่าเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ก็ต้องเอา แปดสิบสี่ เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตรตั้งนะคะ ได้แล้วค่ะ แปดสิบสี่ เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เอามาลบนะคะ ลบด้วย ห้าสิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตรค่ะ ก็ได้ออกมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาลบเลยค่ะ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร มากกว่า ยี่สิบแปด เซนติเมตรอยู่แล้ว ดังนั้นตรงนี้หน่วยเซนติเมตรเขาลบได้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปยืมหน่วยเมตรมานะคะ แต่ทีนี้สองลบแปดไม่ได้ค่ะลูก ต้องไปยืมเจ็ดตัวนี้นะ ยืมเจ็ดนะคะ เจ็ดตัวนี้ก็เหลือหกค่ะ สองตัวนี้ก็เป็นสิบสอง ทีนี้เอาสิบสองมาลบแปดค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ได้สี่นั่นเอง หกตัวนี้ก็ลบสองได้สี่ค่ะ หน่วยเซนติเมตรเรียบร้อยนะ ทีนี้มาดูหน่วยเมตรบ้าง สี่ตัวนี้ลบเก้าไม่ได้อีกละ ต้องยืมแปดนะ แปดเหลือเจ็ดค่ะ สี่ตัวนี้กลายเป็นสิบสี่นะคะ สิบสี่ลบเก้าลบได้เท่าไหร่คะ ได้ห้านะคะ ต่อไปเจ็ดลบห้าเหลือสองค่ะ ก็ตอบ ยี่สิบห้า เมตร สี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ มาเขียนเป็นเลขไทยอีกทีนึงค่ะ ได้แล้วค่ะ ยี่สิบห้า เมตร สี่สิบสี่ เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวจะค้างเอาไว้ให้เด็กๆเขียนตามก่อนนะคะ มาดูข้อสี่กันเลยค่ะ ห้าสิบสาม เมตร เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร รวมกับ แปดร้อยสิบห้า เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อย่างแรกเลยคือเด็กๆจะต้องเปลี่ยน แปดร้อยสิบห้า เซนติเมตรเนี่ยให้กลายเป็นหน่วยเมตรกับเซนติเมตรก่อนค่ะ อ่า เด็กๆบอกครูหน่อยได้ไหมว่า แปดร้อยสิบห้า เซนติเมตร เท่ากับกี่เมตรกี่เซนติเมตรคะ แปดร้อยสิบห้า เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ แปด เมตร สิบห้า เซนติเมตรนั่นเอง เขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เขียนไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอามาแสดงวิธีทำข้างล่างกันค่ะ เขาให้เอา ห้าสิบสาม เมตร เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร มารวมกับ แปดร้อยสิบห้า เซนติเมตร หรือเอามารวมกับ แปด เมตร สิบห้า เซนติเมตร นั่นเอง ก็เอา ห้าสิบสาม เมตร เจ็ดสิบเก้า ตั้งก็ได้ หรือว่าเอา แปด เมตร ตั้งก็ได้นะคะ การบวกเนี่ยเราสามารถสลับกันได้ ตัวไหนเป็นตัวตั้งก็ได้ค่ะ แต่เอาเลขเยอะมาก่อนก็ได้เนาะ ถ้าอย่างนั้นบรรทัดแรกเราจะเขียน ห้าสิบสาม เมตร เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ บรรทัดแรกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สองค่ะ รวมกับ แปด เมตร สิบห้า เซนติเมตร ต้องเขียนเครื่องหมายบวกด้วยนะคะ เก้าบวกห้าก็ได้สิบสี่ค่ะ ใส่สี่แล้วก็ทดหนึ่งนะคะ นี่ สิบสี่ หลักสิบก็มาทดอยู่กับหลักสิบข้างบนนี้นะคะ เขียนแค่สี่ตัวเดียว เอาเลขหนึ่งมาทดไว้ที่หลักสิบ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะคะ แปดบวกอีกหนึ่งก็เป็นเก้า ตรงนี้ใส่เก้าค่ะ ได้แล้วนะ ต่อไปมาดูหน่วยเมตรกันบ้าง สามบวกแปดลูกได้เท่าไหร่คะ สามบวกแปดก็เป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทดหนึ่ง นะคะ ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกค่ะ ใส่ให้ตรงกับหลักสิบตรงนี้นะคะ ตอบว่า หกสิบเอ็ด เมตร เก้าสิบสี่ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มาเขียนเลขไทยข้างล่างอีกทีนึงนะลูก เรียบร้อยค่ะ ตอบ หกสิบเอ็ด เมตร เก้าสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวจะค้างเอาไว้ให้เด็กๆได้เขียนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูข้อห้ากันเลยค่ะ ข้อห้านี้บอกว่า เก้า เมตร สิบสาม เซนติเมตร มากกว่า สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร อยู่เท่าไหร่ เหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กๆจะต้องเปลี่ยน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนี้ให้เป็นหน่วยเมตรกับเซนติเมตรก่อนนะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ก็เท่ากับ สี่ เมตร กับอีก หกสิบเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็มาเขียนไว้ตรงนี้ก่อนว่า สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เท่ากับ สี่ เมตร หกสิบเจ็ด เซนติเมตร จากนั้นก็มาแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ เขาถามว่าความยาวของข้างหน้าเนี่ยมากกว่าความยาวนี้ อยู่เท่าไหร่นะคะ ก็เอา เก้า เมตร สิบสาม เซนติเมตรตั้งค่ะ ลบด้วย สี่ เมตร หกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ บรรทัดแรกได้แล้วค่ะ เก้า เมตร สิบสาม เซนติเมตรนะคะ ลบด้วย สี่ เมตร หกสิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ ได้แล้วนะคะ สองบรรทัดทีนี้เรามาดูหน่วยเซนติเมตรก่อน สิบสาม เซนติเมตร ลบ หกสิบเจ็ด เซนติเมตรไม่ได้ เพราะว่า สิบสาม เซนน้อยกว่า หกสิบเจ็ด ลบไม่ได้นะคะ ต้องไปยืมหน่วยเมตรมาค่ะ จาก เก้า เมตรก็เหลือ แปด เมตร สิบสาม ตัวนี้นะคะ ได้มาอีก หนึ่ง เมตร คือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ใช่ไหม บวกกับ สิบสาม ที่มีอยู่แล้ว กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบสาม ค่ะ ทีนี้เราก็เอามาลบกับ หกสิบเจ็ด ได้เลย อ่ะ ตรงนี้เป็นกระดาษทดของครูผึ้งก็แล้วกันนะคะ ครูผึ้งจะเอา หนึ่งร้อยสิบสาม มาลบกับ หกสิบเจ็ด ตรงนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะลบกันได้เท่าไหร่ เด็กๆมาช่วยครูผึ้งคิดนะคะ สามลบเจ็ดได้ไหมลูก สามลบเจ็ดไม่ได้นะคะ ต้องไปยืมหนึ่งมาค่ะ หนึ่งตัวนี้กลายเป็นศูนย์ก่อน สามตัวนี้กลายเป็นสิบสาม สิบสามลบเจ็ดได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดไว้ในใจนับไปถึงสิบสามนะ เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นับเพิ่มไปอีกหกใช่ไหม ดังนั้น สิบสามลบเจ็ด เท่ากับหกค่ะ ศูนย์ตัวนี้ลบหกไม่ได้ ไปยืมหนึ่งตัวนี้มา หนึ่งตัวนี้กลายเป็นศูนย์ ส่วนหนึ่งตรงกลางกลายเป็นสิบค่ะ สิบลบหกก็ได้เท่ากับสี่ ดังนั้นตรงหน่วยเซนติเมตรเราจะตอบ สี่สิบหก เซนติเมตรนะคะ ได้แล้วค่ะ ต่อไปมาดูที่หน่วยเมตรกันต่อนะคะ แปด เมตรลบสี่เมตรก็ได้สี่เมตรค่ะ ก็ตอบว่า สี่ เมตร สี่สิบหก เซนติเมตรนั่นเอง เขียนเป็นเลขไทยอีกทีนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอบ สี่ เมตร สี่สิบหก เซนติเมตร เดี๋ยวจะค้างเอาไว้ให้เด็กๆเขียนตามแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นหน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วค่ะ เป็นโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ซึ่งเราจะต้องมาแสดงวิธีการหาคำตอบค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดงทำดอกไม้ประดิษฐ์ สิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตร ใช้ริบบิ้นสีเขียวทำใบไม้ ยี่สิบสาม เมตร สิบเก้า เซนติเมตร ใบบัวจะใช้ริบบิ้นทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ มาดูสิ่งที่โจทย์ถามกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะวงสิ่งที่โจทย์ถามไว้ค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดงทำดอกไม้ประดิษฐ์ สิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตร อันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่หนึ่ง ต่อไปโจทย์ยังบอกอีกว่าใช้ริบบิ้นสีเขียวทำใบไม้ ยี่สิบสาม เมตร สิบเก้า เซนติเมตร อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกเป็นอย่างที่สองนะคะ ตอนนี้ ในแบบฝึกหัดเขาเขียนให้เราเรียบร้อยแล้วว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรก็คือใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกเขาก็เขียนให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสิ่งที่บอกเป็นอย่างแรกก็คือใช้สีแดงทำดอกไม้ สิบเก้าเมตรยี่สิบแปดเซนติเมตร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ริบบิ้นสีเขียวทำใบไม้ ยี่สิบสามเมตรสิบเก้าเซนติเมตรค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีทำกันนะคะ เนื่องจากว่าข้อนี้เนี่ยเขามีหน่วยอยู่สองอย่าง ก็คือเมตรกับเซนติเมตร ดังนั้นเราจะต้องใส่หน่วยเมตรกับเซนติเมตรไว้ก่อนในบรรทัดบนสุดเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ใส่เมตรกับเซนติเมตรเตรียมไว้เรียบร้อย ต่อไป บรรทัดแรกเราจะเขียนอะไรดีคะ เราก็ต้องเขียนในสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกเป็นอย่างแรกก็คือ ใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดงทำดอกไม้ประดิษฐ์นั่นเอง เขียนไปเลยนะคะ อ่ะ บรรทัดแรกเรียบร้อยนะคะ ที่ไม่พอเด็กๆก็เขียนถึงแค่ทำดอกไม้ก็ได้ หรือถ้าใครมีที่พอก็เขียนว่าทำดอกไม้ประดิษฐ์ไปเลยก็ได้นะคะ ใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดงเท่าไหร่นะลูก สิบเก้าเมตรยี่สิบแปดเซนติเมตร ก็เอามาใส่ตรงนี้เลยค่ะ บรรทัดแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สองเราก็จะเขียนว่าใช้ริบบิ้นสีเขียวทำใบไม้ ยี่สิบสามเมตรสิบเก้าเซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกตรงนี้ด้วยค่ะ ก็ได้สิ่งที่โจทย์บอกมาสองบรรทัดแล้วนะคะ บรรทัดสุดท้ายเราก็จะเขียนสิ่งที่โจทย์ถามลงไป สิ่งที่โจทย์ถามก็คือใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ แต่คำว่าเท่าไหร่ไม่ต้องเอามาเขียนนะคะ เขียนถึงแค่ใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมด แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหาคำตอบกันว่าทั้งหมดน่ะมันคือเท่าไหร่นะคะ บรรทัดที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหาคำตอบกันค่ะ เด็กๆช่วยครูผึ้งคิดด้วยนะคะ มาดูกันที่หน่วยเซนติเมตรก่อนนะ เราจะต้องเอา ยี่สิบแปด มาบวกกับ สิบเก้า ค่ะ เอา แปด กับ เก้า บวกกันก่อน เพราะเป็นหลักหน่วยนะ เราบวกจากข้างหลังไปข้างหน้านะลูก แปด บวก เก้า ได้เท่าไหร่ลูก ได้ สิบเจ็ด นะคะ ใส่ เจ็ด ทด หนึ่ง ค่ะ จากนั้นเอา หนึ่ง มาบวก สอง ได้ สาม สาม บวก หนึ่ง ได้ สี่ ค่ะ ใส่สี่เลย ได้แล้วนะคะ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ ต่อไปมาดูหน่วยเมตรกันบ้าง เอา เก้า มาบวก สาม ก่อนค่ะ เก้า บวก สาม ได้ สิบสอง นั่นเอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง หนึ่ง บวก หนึ่ง เป็น สอง สอง บวก สอง ก็เป็น สี่ ค่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะ ข้อนี้ตอบ สี่สิบสอง เมตร สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนเลขไทยตรงนี้อีกทีนึงนะคะ เวลาที่เด็กๆแสดงวิธีทำเด็กๆอย่าลืมขีดเส้นด้วยนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยบรรทัดที่สองเนี่ยมีหนึ่งเส้นนะคะ บรรทัดที่สามมีสองเส้นค่ะ ข้ออื่นๆก็เหมือนกันนะ เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยมีหนึ่งเส้น บรรทัดที่สองมีหนึ่งเส้น บรรทัดที่สามมีสองเส้น ทุกข้อเลยนะลูกนะ ทีนี้ย้อนกลับมาข้อสุดท้ายตะกี้นะคะ เราได้คำตอบเรียบร้อยละ เหลือตอบเป็นเลขไทยนะคะ เอาเลขไทยมาใส่ตรงนี้อีกทีนึงค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะค้างหน้านี้เอาไว้ให้เด็กๆได้เขียนตามแป๊บหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็เสร็จไปแล้วทั้งสี่หน้านะคะ ตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบห้าค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ